ผมกันสาดสีข้างแล้วก็รถคันนี้ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนมือเปิดตัวนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมอ่าออกแล้วครับอัตโนมัติเรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นแบบใช้มือกดอัตโนมัตินะฮะบางเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบนะไม่มีริ้วรอยในเรื่องการโป๊ทำสี หรือว่าเปลี่ยน บางคนหน้าซ้ายมานะฮะเดิมๆได้นะฮะแล้วก็มีระบบการลื่น สวัสดีครับช่วงนี้ เป็นช่วงเซลล์มาช่วยขายรถนะฮะผมจี๊ดนะฮะตัดจากตลาดรถยนต์มือสอง ที เค Good Car นะครับผม ซึ่งเต็นท์ของเราก็อยู่แถวถนนกาญจนาภิเษกนะครับผมมีรถให้ท่านเลือกมากกว่าสองร้อยคันนะฮะ วันนี้เป็นวันดีนะฮะอีกหนึ่งวันผมได้นำรถ มารีวิวให้กับ ลูกค้าอีกหนึ่งคันนะฮะซึ่งเป็นรถตลาดนะครับผมนั่นก็คือ TOYOTA FORTUNER ปี สองพันสิบแปด เครื่อง สองจุดสี่ ตัวขับสี่ล้อนะฮะตัวนี้เป็นตัว โฟร์ wheel นะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้า TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ ขับสี่ล้อปี สองพันสิบแปด นะฮะ ว่ารุ่นนี้ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะฮะนอกจากปี สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับเดี๋ยวเรามาดูออปชันนะฮะเจ้ารุ่นนี้นะฮะว่าจะมีออปชันอะไรเพิ่มเติมแล้วก็โดดเด่นมาบ้างนะครับผม อันดับแรกนะฮะรุ่นนี้ TOYOTA FORTUNER คันนี้รถก็จะเป็นสีขาวนะครับผมสีขาวสวยเลย นะครับเดิมเลยนะฮะอันนี้ทั้งคันเลยนะสีขาวนะครับผม นะฮะแล้วหน้ากระจังตัว TOYOTA FORTUNER คันนี้เขาก็จะทำมาเป็นแบบหน้ากระจังแบบโครเมียมแบบสามชั้น โครเมียมนี้นะฮะจะเป็นแบบสามชั้นเลยนะครับผมแล้วก็โลโก้ของ Toyota อันนี้จะใหญ่นิดนึงนะครับผมแล้วก็มีด้านล่างนี่ก็จะเป็นช่องระบายลมนะฮะระบายความร้อนได้ดีเลยนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องไฟหน้ากันนิดนึงนะฮะตัวนี้นะครับ ไฟหน้าเจ้า TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ คันนี้นะครับผมไฟหน้าก็จะเป็นแบบ bi-beam แอล อี ดี แล้วนะฮะตัวนี้เป็นแบบ bi-beam แอล อี ดี นะครับตัวนี้ไฟหน้าก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มีไฟ daylight เรียบร้อยนะฮะมีไฟ daylight เรียบร้อยแล้วส่วนไฟตัดหมอกนะครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะฮะไฟตัดหมอกตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ นะฮะแล้วก็มีตัวโครเมียม โครเมียมรอบไฟตัดหมอกเลยนะฮะถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นแบบหลอดนะฮะสำหรับรุ่นนี้ก็ เพิ่มเติมมาจะเป็นเรื่องไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนิดหนึ่งฮะเจ้า TOYOTA FORTUNER ปี สองพันสิบแปด เครื่อง สองจุดสี่ คันนี้นะฮะตัวนี้เป็นตัว Sigma โฟร์ นะฮะคือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อันดับแรกก็คือกระจกมองข้างนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวดูกระจกมองข้างนิดหนึ่งนะครับผมนะกระจกมองข้างตัวนี้ก็ ตัวด้านบนนี่ก็เป็นสีขาวเลย สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผมนะส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ก็จะมีไฟเลี้ยว ซึ่งตัวนี้จะเป็นหลอด แอล อี ดี แล้วนะฮะไฟเลี้ยวนะฮะแต่งมาสวยงามมากเลยนะครับนะแล้วก็ ด้านบนก็มีแต่งเพิ่มเติมมาก็จะมีพวกกันศาสตร์กันศาสตร์สีข้างเลยนะครับผมกันศาสตร์สีข้างแล้วก็รถคันนี้ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนมือเปิดตัวนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมสี่บานเลยนะฮะ โครเมียมทั้งสี่บานแล้วก็ตัวปิดเปิดตัวนี้ก็ จะเป็นแบบอัตโนมัตินะฮะ แบบ Smart Entry นะครับผมตัวนี้นะแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องระบบยางนิดนึงนะฮะ ว่าเจ้า Toyota Fortuner ตัวนี้ ได้เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องลูกล้อแล้วก็ล้อแม็ก ว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะ ชี้ให้ดูเลยฮะ รุ่นนี้ Toyota Fortuner สองจุดสี่ โฟร์ wheel คันนี้นะฮะหน้ายางก็จะให้มาที่ขอบสิบแปดนะครับ นะฮะขอบสิบแปดเลยนะฮะเป็นสอง หก ห้า หกสิบขอบสิบแปด นะฮะส่วนตัวตัวล้อแม็กอันนี้ก็จะเป็นแบบอลลอย นะฮะซึ่งจะเป็นหน้าเงาแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นร่องสีเทานะครับยางที่ให้มาก็เป็น Bridgestone เลยนะฮะยังใหม่ๆดอกยังเต็มๆอยู่เลยนะครับก็ยังใช้ได้ผมว่าน่าจะประมาณแล้ว สองสาม ปีน่าจะสบายอยู่นะครับผมส่วนด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นบันไดข้าง ซึ่งบันไดข้างตัวนี้ ตรงด้านบนเนี่ยจะเป็นสีดำ นะฮะซึ่งตัดกับสีเทา สีเทา ดำตัวรถสีขาวผมว่านะเขาก็ออกแบบมาสวยงามเพื่อมันตัดกันได้สวยมากเลยนะครับผม ครับผมเมื่อกี้เราดูด้านข้างด้านหน้าแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นด้านหลังเจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะฮะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมลำดับแรกก็คือเรื่องไฟนะฮะไฟหลังเขาออกแบบมาสวยมากเลยตัวนี้เป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะ แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีโครเมียมคิ้วโครเมียมฝาท้ายนะฮะซึ่งจะมีโลโก้ Fortuner เรียบร้อยมีตาโลโก้ Fortuner กระจกก็จะเป็น ติดฟิล์มมาเรียบร้อยมีที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะฮะมีไล่ฝ้าหลังเรียบร้อยนะครับส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์หลังนะฮะสปอยเลอร์หลังซึ่งออกแบบมาจากโรงงานเลยนะครับผมก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามเรียบร้อยนะฮะส่วนด้านบนก็จะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับผมนะครับ ส่วนด้านข้างตัวนี้ กันชนหลังก็จะมีไฟทับทิมมาด้วยนะครับไฟทับทิมมาด้วยแล้วก็มีลิ้นหลังเล็กๆนิดหน่อยนะฮะเพื่อความสวยงามเป็นสีดำแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมีเซ็นเซอร์สองจุดนะฮะแล้วก็มาพร้อมกล้องมองหลังด้วยนะครับผม แล้วเราจะดูยังไงว่าคันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อหรือขับเคลื่อนสองล้อนะฮะเจ้า Toyota Fortuner นะฮะตัวนี้นะฮะปี สองพันสิบแปด ตัวนี้นะจะมีสัญลักษณ์บอกเลยนะฮะคือขับเคลื่อนตัว Sigma โฟร์ นะครับเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อแบบอัตโนมัตินะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนิดนึงว่ารถคันนี้มีเรื่องอุบัติเหตุชนด้านท้ายไหมครับตัวนี้ฝากระโปรงท้ายก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินะฮะอ่าปิดเปิดแบบอัตโนมัตินะครับกดได้เลยนะ อ่าออกแล้วครับอัตโนมัติเรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นแบบใช้มือกดอัตโนมัตินะฮะรุ่นนี้ยังไม่ใช่ใช้แบบขาเตะนะฮะอันดับแรกเราเปิดมาแล้วนะครับผมฝากระโปรงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้มีเรื่องอุบัติเหตุชนหนักไหมครับฝาท้ายนะฮะอันดับแรกเลยก็คือเรื่องหัวน็อตนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องซูมชัดๆเลยฮะหัวน็อตเดิมๆนะฮะทั้งทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับอ่านี่เดิมๆมีรอยเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คอันนี้ standard จากศูนย์เลยนะเป็นรอยหยักๆเม็ดอาร์คจากศูนย์เลยนะครับผิวเรียบๆบางๆเนี่ยคมๆนี่รอยเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนด้านท้ายมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายกันด้วยนะฮะฝั่งซ้ายก็เดิมๆนะฮะนี่ฮะตะเข็บเดิมมีรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผิวแห้งๆบางๆไม่มีการพ่นสีทำสีนะฮะตัวนี้อ่ารอยเม็ดอาร์คตัวนี้ฮะก็ยังอยู่ครบจากโรงงานเลยนะครับผมนะตะเข็บฝาท้ายเดิมๆอ่าไล่ดูเลยนะตะเข็บฝาท้ายนี่อ่ะเนี่ยเล็บจิกนะซีลยังอยู่ครบนะเล็บจิกเนี่ยเป็นรอยเล็บเลยนะครับเดิมๆนะฮะจากโรงงานทุกชิ้นเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างเจ้า Toyota Fortuner สองจุดสี่ ปี สองพันสิบแปด กับ สี่ คันนี้นะว่ามีเรื่องอุบัติเหตุชนไหมครับผมอันดับแรกเดี๋ยวผมจะดึงยางนิดนึงนะฮะให้ลูกค้าได้เห็นชัดๆเลยนะเดี๋ยวตากล้องซูมชัดๆนิดนึงนะครับอ่านี่รอยแม็กอาร์ตเดิมๆนะฮะคมๆนะครับรอยรอยแม็กอาร์ตเดิมทุกเม็ดเลยนะฮะทีๆหน่อยนะครับถึงข้างล่างเลยนะครับอ่าไม่มีรอยเรื่องอุบัติเหตุชนอะไรนะครับผมสติ๊กเกอร์เดิมหัวน็อตประตูเดิมๆไม่มีการแกะไม่มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งออกจากตัวรถนี่นะฮะผิวแห้งๆเดิมๆบางๆนะครับผมโอเค ครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าเจ้า Toyota Fortuner เครื่อง สองจุดสี่ ปี สองพันสิบแปด กันคันนี้นะครับว่ามีเรื่องอุบัติเหตุชน ด้านหน้าไหมครับผมไม่ว่าจะเป็นบังโคลนหน้าซ้ายบังโคลนหน้าขวาแล้วก็คานหน้านะเดี๋ยวเราไล่ดูกันเลยนะครับผมอ่ะอันดับแรกเลยขอ ตากล้องซูมนิดนึงให้ลูกค้าเห็นชัดเลยฮะหัวน็อตนะครับอันนี้หัวน็อตฝากระโปรงนะฮะเดิมๆนะฮะทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับไม่มีการแกะไม่มีการเปลี่ยนเดิมนะครับซอกซับในข้างในก็สวยเดิมทุกอย่างนะฮะผิวบางๆแห้งๆนะครับตะเข็บเนี่ยตรงแนวเดิมทุกอย่างเลยนะครับจากอ่าตรงแบบเดิมแล้วครับผมอ่ะเดี๋ยวเราก็มาดูบังโคลนหน้าซ้ายบังโคลนหน้าซ้ายนิดนึงอันนี้บางๆผิวบางๆเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบนะไม่มีริ้วรอยในเรื่องการโป๊ทำสีหรือว่าเปลี่ยนบังโคลนหน้าซ้ายมานะฮะเดิมๆนะฮะเดี๋ยวให้ตากล้องไล่ดูตั้งแต่คานด้านในเลยนะครับ อันนี้คานด้านในนะครับเดิมๆนะครับผมรูกลมๆคมชัดเลยนะฮะฮาร์กเอิร์กน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยนะครับเดิมหมดเลยนะครับคานหน้าเดิมนี่รอยแม็กอาร์ตเอานิ้วลูบคมๆยังมีความคมอยู่นะครับ มีสัญลักษณ์ตรงนี้เรียบความคมเรียบร้อยรอยอาร์คทุกอย่างครบรอย คิว ซี ก็มีนะจากโรงงานเลยนะครับเดิมๆไม่มีการแกะเปลี่ยนเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไล่ดูกันเลยนะฮะส่วนนะเดี๋ยวมาดูหัวน็อตด้านขวานิดนึงนะฝากฝากระโปรงว่ามีการแกะไหมครับอ่ะซูมชัดๆเลยนะอันนี้เดิมนะทั้งบนทั้งล่างเลยนะไม่มีการแกะไม่มีการไขซอกซับในเดิมนะฮะตะเข็บฝากระโปรงด้านนี้ตรงแนวเล็บจิกนี่ติดเลยนะฮะเดิมทุกอย่างครบนะครับอ่าตัวนี้เขาเดินตะเข็บมาสวยไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงเลยนะฮะเดิมเม็ดอาร์ตเอามือลูบนิ้วลูบคมๆจะมีความคมอยู่สติ๊กเกอร์อยู่นะครับคมทุกอย่างเลยนะครับกันความร้อนเดิมๆจากโรงงานนะฮะอันนี้ฝากระโปรงเดิมๆนะจากโตโยต้าก็จะมีสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ สัญลักษณ์โตโยต้าเนี่ยตรงนี้นะฮะอ่าเห็นชัดๆเลยนะครับจะมีการเปลี่ยนฝานะครับผม นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ แรงม้าก็จะให้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยนะครับผม ครับผมเมื่อกี้เราดูภายนอกของเจ้า Toyota Fortuner สองจุดสี่ คันนี้แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารนิดหนึ่งว่าว่าจะมีออปชันอะไรเพิ่มเติมนะครับอันดับแรกเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นด้านในเลยนะโอเคครับผมตัวนี้ก็เหมือนเดิมฮะรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยส่วนมากแล้วจะเป็น push start หมดอ่ะผมขออนุญาตสตาร์ทเลยนะครับ อ่าเป็น push start เลยนะครับโอเค นะครับผมอ่ะลำดับแรกเดี๋ยวเรามาดูเรื่องแอร์นิดนึงนะฮะตัวนี้แอร์ก็จะเป็นแบบแอร์ออโต้นะฮะปรับอุณหภูมินะครับตัวไล่ฝ้ามีครบด้านหลังไล่ฝ้าหลังไล่ไล่ฝ้าด้านหน้ามีครบเลยนะฮะตัวนี้นะครับแอร์จะเป็นแบบแอร์ดิจิตอลนะฮะ นะฮะแอร์ดิจิตอลส่วนหน้าจอนี่หน้าจอนี่น่าจะเป็นแบบอ่า touch screen นะครับอ่าน่าจะหน้าจอประมาณเจ็ดนิ้วนะครับผมเล่น ดี วี ดี ได้นะฮะแล้วก็ อ่าตัวนี้พวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นแบบ multifunction นะฮะ ฝั่งด้านซ้ายนี่ก็เป็นโหมดปรับปรับขึ้นปรับเสียงนะฮะเสียงเกี่ยวกับเรื่องระบบเครื่องเสียง ขึ้นลงนะฮะเปลี่ยนช่องได้แล้วก็จะมีรับโทรศัพท์รับสายได้วางสายได้นะนะครับผมฝั่งฝั่งด้านขวานิดนึงนะฮะก็จะมีโหมดปรับแต่งต่างๆแล้วก็มี cruise control เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแผ่น Paddle Shift ด้วยนะฮะ Paddle Shift ให้มาด้วยนะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องระบบเกียร์นะฮะครับผม Paddle Shift มาเลยนะครับท่านสามารถเล่นแบบ เกียร์แบบ manual ได้เลยนะฮะตัวนี้นะครับระบบเกียร์ก็ให้มาแบบเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์หก speed นะฮะเกียร์หก speed เลยนะครับผมแล้วก็ สามารถตัวนี้สามารถที่จะเล่นเกียร์เป็นแบบ Tiptronic ได้นะเล่นเกียร์แบบธรรมดาได้เลยนะครับนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีกล้องมองหลังด้วย กล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยเลยนะครับอันนี้กล้องมองหลังมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่วน หน้าจอตัวนี้ก็จะมีแผนที่โหมดแผนที่ก็คือ Navigator มาครบเรียบร้อยเลยนะครับ นะครับตัวนี้ก็จะมีโหมดประหยัดน้ำมันก็มี Econ ตัว Econ นะฮะมี power mode ก็คือสามารถแบบเร่ง speed ได้นะฮะแล้วก็มีระบบการลื่นไถล มีลื่นไหลของรถด้วยนะครับอันนี้ก็มาเรียบร้อยเลยส่วนตัวนี้ที่สำคัญเลยตัวนี้ก็จะเป็นตัวระบบปรับแต่งตัวเกียร์โฟนะฮะจะมีแบบอ่า ขับ โฟร์ High โฟร์ Low นะฮะท่านสามารถปรับได้เลยนะฮะเนี่ยปรับได้เลยนะครับ มันจะ ขึ้นที่หน้าจอเลยนะฮะขึ้นที่หน้าจอด้านนี้นะครับ ก็จะมี โฟร์ High โฟร์ Low แล้วแต่ท่านที่ชื่นชอบที่อาจจะใช้รถไปลุยในที่ขรุขระถนนลูกรังอะไรต่างๆนะครับผมนะครับโอเคแล้วก็ตัวนี้ก็กระจกก็จะเป็นแบบออโต้ ออโต้นะฮะออโต้ฝั่งคนนั่งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งคนนั่งก็เป็นออโต้นะฮะ ออโต้ส่วนฝั่งด้านหลังนี่ก็จะเป็นแบบ ธรรมดานะครับผมออโต้สี่บานเลยออโต้สี่บานเลยนะครับออโต้ทั้งหมดสี่บาน นะครับตัวนี้ก็จะมี tweeter ซึ่งให้มาจากโรงงานสองตัวเลยฮะ standard นะฮะกระจกมองข้างก็จะพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเรียบร้อยเลยนะครับ ไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับตัวส่วนเรื่องเบาะเนี่ยตัวนี้ภายในเขาจะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะปกติแล้วรุ่นก่อนๆเนี่ยจะเป็นสีครีมแต่เนี้ยเจ้ารุ่นนี้ สองจุดสี่ นะขับสี่ล้อคันนี้เขาให้มาสีน้ำตาลสวยมากเลยสีน้ำตาลไม่ไหม้นะมีด้าย เย็บตัดด้วยนะฮะโอเคนะครับผมแล้วก็ตัวนี้หน้าคอนโซลคอนโซลนี่ก็จะเป็นแบบสีดำ สีดำตัดตัดตัดด้วยหนังแท้ซึ่งมีด้ายเย็บเป็นออกสีครีมครีมนิดนึงนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแบบ อ่านี่ฮะ อ่า นี่ครับมีเก๊ะเกะเก๊ะเกะใส่พร้อมทุกอย่างเรียบร้อยเลยนะกว้างขวางสบายเลยนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีอ่าตัวนี้ก็จะมีกล้องอ่าที่ใส่แว่นตา มีไฟไฟสองหลอดนะฮะซึ่งเป็นหลอดเป็นเป็นแบบไฟแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ ที่บังแดดนะครับก็จะมีกระจกมีไฟให้ด้วยนะครับด้านคนขับด้านคนนั่งก็จะมีไฟให้เหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องอทัศนวิสัยในการขับขี่ผมว่านะ คันนี้เขาออกแบบมาดีระบบไฟหน้าเนี่ย ซึ่งบางทีถ้าเกิดลูกผู้โดยสารนั่งหลายๆคนเนี่ยพวกไฟหน้าเนี่ยมันจะปรับโดยอัตโนมัติบางทีนั่งหลายๆคนมันจะหน้ามันจะเชิดนิดนึงตัวนี้ไฟตัวนี้ไฟโปรเจคเตอร์ตัวนี้มันจะปรับอัตโนมัติก็คือกดไปตามอองศาของเขาเลยนะฮะซึ่งซึ่งจะรถคันหน้านี่ ไม่ไม่แยงตารถคันหน้านะครับผมนะครับส่วนเรื่องความปลอดภัยของเจ้า Toyota Fortuner สองจุดสี่ ปี สองพันสิบแปด คันนี้ Toyota เขาก็จัดเต็มมาให้เลยนะก็ Airbag น่าจะมีทั้งหมด แปด ใบนะครับมีฝั่งพวงมาลัยนะฮะฝั่งคนนั่งนะฮะส่วนก็เสาหน้าซ้ายขวานะครับผมด้านหลังคนนั่งก็จะมีอีกสองใบนะครับแล้วก็ด้านเบาะเบาะตรงนี้อีกหนึ่งใบคนนั่งแล้วก็ด้านคนขับอีกหนึ่งใบนะครับ อืมโอเค ครับผมเดี๋ยวเรามาจะมาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราคาตัวรถนะฮะแล้วก็รุ่นรถนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Toyota Fortuner สองจุดสี่ ปี สองพันสิบแปด นะครับ นะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นตัว Sigma Pro ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ ราคาตอนนั้นป้ายแดงน่าจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทนะครับ วันนี้ทาง ที เค Good Car เราได้ทำการโปรโมชั่นลดราคาพิเศษนะฮะจากราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน เราไม่ขายแล้วครับเราขาย หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะฮะ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับเจ้ารุ่นนี้เลขไมล์ปัจจุบันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะฮะ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะฮะเลขไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับผมรถมือเดียวไมล์แท้นะฮะรับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมนะเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับผมนะฮะท่านใดที่สนใจดูรีวิวนี้อยู่นะฮะสนใจอยากได้เป็นเจ้าของนะครับติดต่อทางหน้าจอเราได้เลยนะครับผมนะฮะ ท่านที่สนใจอยากจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดได้เลยนะครับท่านจัดไฟแนนซ์อยู่ต่างจังหวัดนะสามารถส่งเอกสารให้เราตรวจสอบก่อนได้นะครับนะฮะเรื่องผ่านแล้วค่อยลงมารับรถนะฮะ ไฟแนนซ์จะบริการเซ็นถึงบ้านท่านเลยนะครับสำหรับท่านที่ดูรีวิวนี้อยู่สนใจนะฮะก็ติดต่อได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจี๊ดนะฮะจากตลาดรถยนต์มือสอง ที เค Good Car ต้องขอลาคลิปนี้ด้วยเท่านี้นะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน ที เค Good Car ได้นำรถสวยๆนะฮะของแถมเพียบโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.